คำนี้เพลงอะไร
คำแรกรู้
รู้ทั้งรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง
ไม่ใช่คำที่สองนะ
รู้
ไหม
รู้ไหม รู้ไหม รู้ไหม
รู้ไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
โอ้มันไปไปงั้นได้ไงอ่ะ
คำที่สามเลย
อ้าวไปเลยเหรอ
ฉัน
รู้ไหมฉันเหรอ
แต่ฉันไม่รู้จริงๆคำต่อไปขอ
ไปนะ
ขอคำต่อไปเลย
รู้ไหมฉันโคตร
รู้ไหมฉันโคตรชอบเธอเลย
โคตรคิดถึงเธอเลย
โคตรรักเธอเลย
ไปทางลบหน่อย
โคตรเกลียดเธอเลย
จ้าบเกิน
เราเน้นด้วยนะเมื่อกี้เกลียด
อยากได้คำต่อไปเลยไหมอันนี้จะให้เป็นคำเลยนะอิจฉา
รู้ไหมฉันโคตรอิจฉา
เฮ้ยแบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบลูกโบเลย
รู้ไหมฉัน
โคตรอิจฉาที่เธอรักเขา
อิจฉามีอยู่
เออ นั่นแหละนั่นแหละใครรู้ก่อนคอมเมนต์